ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านธาตุนะครับ อำเภอเพ็ญนะครับ มาติดร่อนบนให้พ่อนะครับ คือระบบสีผมมาทำให้แล้วนะครับ ครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้พ่อติดชุดร่อนเศษฟางเพิ่มนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาติดให้พ่อนะครับ ก่อนผมจะไปส่งเครื่องที่โคกศรีสุพรรณ นะครับ ถ้าเกิดว่าเขามันบ่ไหลให้พ่อโยก โยกโยกแล้วก็เอาไว้หม้องเก่าคือเก่า เนี่ยครับถ้ามันไหลคอยเขาก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้หมด ครับชุดร่อนเศษฟางนะครับ ติดได้ทุกรุ่น ติดเพิ่มได้ทุกรุ่นนะครับ มีน็อต4รูหรือ2รูแค่นั้นนะครับ ส่วนมากผมจะเจาะไปให้นะครับ ส่วนมากจะเป็น2รูนะครับ รุ่นเก่าๆ เนี่ยครับเอาไปติดได้เลย เสียบปลั๊กใช้งานนะครับ ชุดนี้ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ 3,980 บาทนะครับ บ่ครับคือ เขามันบางเทีมันเขาได้เปิดคอยนะครับ มันเดินเร็วโพดรุ่นนี้นะ เขาเลยได้เปิดคอย มันก็เลยแบบว่า ไปค่าอยู่หม่องนั่นเขาก็โยก เนี่ยถ้าเขาเปิดแห้งหลายมันปัดบ่ทันรุ่นนี้มันเดินเร็วครับ หรือว่าคันแม่นพ่อใช้ชินแล้วพ่อเปิดหม่องนี้หมดเลยก็ได้ แล้วพ่อเล่นหม่องนี้เอา คันแม่นเฮาชินนะครับ แม่นครับ อยากเบิ่งข้าวตกว่ามันสิน้อยสิหลายนี่แม่นบ่ คันแม่นเฮาชินแล้วนะครับ ให้มันหยาดลงก็ได้ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ